นี่โอ้ ลูกหน้านะครับผม นี่ มาลีอยู่นี่เอง นี่ละ ตัวที่สอง เออ ไอ้หุยนะครับ ดูนะต่อแถวกันมาเลย โอ้ โหมีครบทุกเมนูเลย จากงูจากปลา โอ้ปลาควานะครับนี่ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีมื้อนี้ มาเบิ่งปลาบืนนะครับ ฝนตกคักขนาดเลย รู้สึกว่าเนี่ยมาเห็นปลาบืนจากซานะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ วันนี้สิมาเก็บปลาบืนนะ โอ้ มันมาผีบ่หรอวะเนาะปลาบืนเนาะ เดี๋ยวหอดใส่แล้วเนาะ อึ๊บอึ๊บ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ใช่ละ นี่นะครับ เข็งปลาเข็งนี่ปลาเข็งนะครับผม อึ๊บโอ้น้ำ โอ้ปลาเข็งนี่แม่ไง โอ้โห อุ๊ยไปแล้ว นี่ตัวนึงครับผมนี่เนาะปลาบืนเนาะ อึ๊บนี่นะครับ เข็งครับไงเนาะใส่ถุงครับ นี่แล้วตัวนึงตัวนึง ใช่ละ ใช่ละใช่ละนี่ครับ นี่ก็อีกปลาเข็งอีกแม่นึงอึ๊บ นี่ครับผม ปลาเข็งอีกแล้ว ใส่ถุง โอ้ยปลาเข็งลายแม่เลยครับ นี่นี่นี่ นี่ครับผม นี่อีกตัวนึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ ได้ปนแล้วครับมื้อแลง ใส่ถุงไว้ก่อน นี่อีกตัวนึง เอ๊ะเข็งนะครับผม โอ้ ตัวงามนะครับ เดี๋ยวเขาดักกันบืนมา เขาดักกันบืนมานี่ ใช่ละมันไปใส่เบิดแล้ว โอ้เกิดสิหายากจังหน่อยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราทานมากครับ อุ้ยผุนเสียงปลามาแล้วปลาดุกมาแล้วปลาดุกมาแล้ว โอ้โหครับ มาเป็นแถวเลยมาเป็นแถวเลย ฮึบเอาตัวนี้ก่อน นี่ก่อนนะครับ ปลาดุกปลาดุกครับผม โอ้ปลาดุกกับปลาเค็งมาเหมือนกันมั้งครับผมมาจากไหนนี่ โอ้ เอาดุกก่อนครับเอาดุกก่อน เออ อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ เอาดุกก่อนเอาดุกก่อน โอ้ดุกครับ สวยงามเลยสวยงามเลย ดุกเอาดุก ดุกก่อนเอาดุกก่อน นี่ปลาเค็งไม่เกี้ยว โอ้หลายหลายหลาย อึ๊บ โอ้นี่ครับ เสร็จละ นี่ตัวนึง นี่ตัวนึง หันมาเป็นแถวเลยครับผม อึ๊บ ตัวนี้พ่อใหญ่ไปไหน เดี๋ยวมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ครับปลาเค็งหน่อยตัวนึง ถ่ายอยู่นี่เลยพอไปใช้เลยครับ <laughs> นี่เอา อึ๊บ นี่ เดี๋ยวปนปลาเค็งครับผม เห็นไหมนี่ละ ใส่ถุงเลยเห็นไหมครับพุดะ ตีงปลายุ่ยยับยุ่ยยับมากนะครับ กำลังมาเลยพุดะพุดะ อุ้ย ติดตามมาเรื่อยๆครับผม เห็นบ่เห็นบ่มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอึ๊บมาอีกแล้วนี่ อีกแล้ว ขนาดตัวนึงนี่นี่ นี่นี่นี่ เอาลงหูปูซ้ำ ได้ละ อันนี้ อุ้ย อันนี้มานี่ ไปแล้ว ลงหูปูไปแล้ว เบิ้งครับ เบิ้งต่อแถวกันมาเลยครับผม นี่โอ้ พี่ครับพี่ครับ ดูนะต่อแถวกันมาเลย โอ้ นี่ เจ้าโต เขียงตัวงามครับ อันนี้อีก สองตัวเฮี้ยงกันเลย อึ๊บ แหม เอาแล้วครับเอาแล้ว อึ๊บ นี่ ไหนดู โอ้โหนี่ครับ รายการเราด้วยนี่ ปลาดุกตัวนี้ครับก็ปลาเค็ง เอาละเดี๋ยวมันมาอีกครับ ร้อนมาอีก หามาอีกก่อน อู้นะ ตีงปลาไปตั้งไกลๆนะครับ หามาก่อนหามาก่อน ออกไปป้องไหนอีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวยามมา ออมลาทางผีครับ
เอาปูลงมา
โอ้ มันมาหลายนะตุ้ม เห็นปะคุบเลยระวังปักมือเด้อ คุบเลยคุบเลย มาทางผีน้ำเนี่ยเดี๋ยวให้ยางลาทางผีก่อน ฮะ โอ้มาทางผี โอ้ออกป้องนี้แล้วนี่ป้องนี้น้ำเลิกนะครับ โอ้นี่น้ำเลิกมันออกทางผีไปแล้วนี่ ใช่ละ โอ้ นี่แต่ปลานะ เดี๋ยวมายากอยู่ โอ้มาบ่ได้ทางนี้ปลาหกครับ จะลงปอง
อะไร
จะลงปองนี่เห็นมาตุ้ม อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ นี่แม่บ้านมา คุบปลานั่นนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้มาใหญ่มาเก็บปลามากละ ไอ้ตุ้มมึงด้วยล่ะ
เสียง
นี่ครับผมแม่บ้านมาเก็บปลาแล้วเนาะโอ้นี่ ตัวสวยเลย เห็นดู เดี๋ยวติดตามมาเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยมาประทันไปไหนนะครับ ไม่ได้ซ่อมมันนะครับ มันจากหลาเรามัน สิออกไปแล้วนะครับ โอ้ ออกไปมันก็บ่อยู่ไสแล้วว่าครับมันก็อยู่ข้างให้หน้านี่แหละ ข้างซ้ายนะครับ แม่มาได้ร้อยบืนออกไปเบิดแล้วครับผม เอา นะครับฝนตกมันฝนตกแห้งเนาะ บืนหินครับ มาซาไปนิดนึงครับผม มันบอกคอใหญ่ออกเบิดหลงในวุ เอาไปเบิ่งครับ แม่บ้านกำลังจอบอยู่เนาะ <laughs> ได้อีกตัวนะครับ ปลาดุกว่ะ เดี๋ยวฐานมารถ เดี๋ยวหามันมาก่อน นี่ครับมันก็อยู่นอกศิลากาวะ บืนลงมานะซุ่มไหนมันออกก่อนครับมาบ่ท่านซุ่มจะไปใกล้อย่าไปใกล้ เดี๋ยวมันจะประกล้าขึ้นมา มันกันเรื่อยๆได้ครับผม แม่บ้านว่าเห็นปลาดุกเนาะ เดี๋ยวเจอเสี้ยนหมูแท้ละมือนี้ นั่น เร็วไงเร็ว ออกมาออกมา
ไปไป
นี่ครับผู้ซอยลัดป่า <laughs> บึ้งนี่เนาะ ใช้ปลาดุกอ่ะ
ลงไปเมื่อกี้ลงหน่อย
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็มา ใส่ขอเบิ่งผลงานดูล่ะ โอ้ นี่หลายตัวแล้ว10แล้วได้ปนแล้วล่ะมั้ย เนี่ยมาตัวนี้ไปแล้วแล้ว ออกมาแม่มึงไปยัง
ยายยายออกมา ออกมา
มาเร็วออกมาเร็ว ติดตามมาเรื่อยๆครับผมไป อู้ผีปลาเค็งอีกตุ้ม
เนี่ยปลาดุกเนี่ยน่ะ
โอ้ยมันมาลีอยู่นี่ เห็นมันตัวดู นี่โอ้ ลูกหน้านะครับผม นี่ มาลีอยู่นี่เอง ตัวหนึ่ง ไปละ <laughs> คือมาลีอยู่จังซี่ นี่ สวยตัวสวย จับได้ละบานนี่ไปซิดมือตัวบัน เอาละเอาละ จับไว้ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด หยุด หยุดหยุด เอา เสร็จละ เอานี่สิมือหยุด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  หยุดโอ้จับยากนะครับไม่มีถุงมือเนาะ
เอาได้บ่ล่ะ
อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซิดมือ ตายเตรียมอย่ามองว่าเรา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ก็เป็นน้ำเนาะ โอ้จับยากเนาะปลาดุกตัวนี้เนาะ นี่ มันต้องเจอเซียนหมู ไม่ เรียบร้อยนะครับผม นี่ละ ตัวที่สอง ไอ้หุยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ละปลาเค็งตัวนึงเห็นแวบๆแล้วนี่ตุ้ม
เอาละ
อะไรบ่ เป็ดกวนกว่านะครับ บ่ขึ้นมาเลย บ่หันกำลังแบบ แล่นชนซานชนซานเลย ฝนก็เศร้าตกนะครับผม มันก็เลยบ่อยากบืนไปได้ เนี่ยครับทางปองมันขึ้นมาอีกเนาะ
นี่เด็ดตัวหนึ่ง
ไปยัง เข่งบ่ เป็ดกวนกวนนะครับว่าเห็นโอ้ เออ เนี่ย เป็ดกวนมันก่อนนะครับมึงรู้เหรอ ขึ้นมาเป็นหอมเลย เนี่ยตุ้มไม่แถวนี้แหละ
พวกคือว่าปลาคอขึ้นมาหลายตัวอยู่คือบ่เห็น
อย่างนี้เราแนมมาเราเห็นเป็นปลาดุก เป็นปลาดุกแหละ อาจจะหมุนอยู่ในป่าอยู่นะครับผม <laughs> ไปหลายก็มีเนาะโอ้มันออกหลายครับ เนี่ยมาบ่ทันมันเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามกันเลยครับผม หากินแล้วละ ซ้ายแล้วครับ มันจะบืนนี่เบิดนะครับขันเบามันเนาะ ติดตามไปเลยครับ
ไหน
นี่ นี่ตัวนึง โอ้มันออกมันลอยออกมาทั้งพี่มันลอยออกมาทั้งพี่ ลอยออกมาทั้งพี่
อ๋อ
นี่อีกตัวนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไป
นี่จะไปก่อน โอ้นี่ครับผม เข่งแมวสวยๆนะครับผมไอ้มันสิลีอยู่ใส นี่ เอาถุงมาตุ้ม มันอาจจะออกมาให้ปลาเนี่ยแหละตุ้มมันขึ้นมาก่อน มาใส่เนาะ อึ๊บ นี่ ไข่สวยๆฮึบ นี่ เอาละ มีอีกบ่มีอีกบ่ มันลอยออกมาให้พี่ละตุ้ม
นั่นคือมาแล้วแม่ล่ะ
อาจจะบนปลานะครับซุ่มไหนออกมาก่อนเนาะ หันลัดอยู่หันเป็ดกับลัดเพราะเป็ด มันก็เลยบ่ขึ้นมานะครับบ่กล้าขึ้นมานะครับมันขึ้นมาจากปองกัน หาเห็นในช่อนไงนะครับนนแนมรอนี่กัน เอาหอเพิ่มฝนตกแห้งคักนะครับ ตกแห้งอีหลีหัน แห้งมาแห้งกันจนปลาบืนเลยครับผม <laughs> บรรยากาศนะครับผมตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะ ก็จังสีแล้วครับฝนตกมามีแนวกินคือว่า ติดตามมาเรื่อยๆครับ มามุมฟังนี่ครับ วันนี้ก็บืนเนาะพูดอ่ะโอ้บักเข่งแม่บักไงโอ้ยน้ำน้ำน้ำ โอ้ยน้ำน้ำน้ำไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว นี่ อุ้ย จะห้อยบืนนะครับนะครับ บืนไม่อย่างนี้เนาะอุ้ยแม่นี่แม่บอกไงนะครับ เอาอีกตัวนึงให้จับได้เนาะสองตัว จับปลามือเดียวสองตัวนะครับมันจับปลาสองมือได้บาท อย่างไรเนาะบาทนี่อีกตัวนึงครับ ไม่น้อย ดูจับได้ปะ โอ้เนี่ย มันจับปลาสองมือเลยครับ จับมือเดียว สองตัว <laughs> โอ้บรรยากาศนะผมฝนตกเนาะ ในการอยู่ครับในการอยู่ เดี๋ยวไปใส่ผู้คู่ครับพูนนั่น แม่บ้านมันครับผมเขียวๆแรงน้ำหาอยู่สานั่นอยู่ครับ อยู่สองสาเนาะฝั่งหนึ่งนะครับ ฝนตกมันก็บืนนะครับผม นี่ เป็ดนี่ก็บ่หูจักหนาวจักอีหยังนะโอ้ยแล้วฝนตกก็ลอยเหรียญน้ำเสยนะ <laughs> เอ้ยหนาวมึงก็ได้ ว่าหนาวเลยสู ลอยน้ำเหรียญเสยนะครับ โอ้พี่มีอีก ยังได้หรือที่นี่นั่น ตัวนึงครับนั่นนั่นนั่น นั่น เลยเอาได้แล้วพี่นี่ จับสามมือเลยเตะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนที่ไม่ได้ นี่ครับเคียงแม่บอกไงอยู่นี่เห็นไหมนี่ครับ โอ้ยยังได้หรอวะครูก็ไม่ได้มาครับอยู่นี่ครับ เอา เดี๋ยวจับซะก่อนนะครับ โอเคครับติดตามเรื่อยๆครับผม โอ้มือนี่ครับ นี่ ย่างกลับไปกลับมานะครับผม ว้าวบอกแน่หน่อยอีกตัวหนึ่งเนาะ โอ้ยนี่ อะไรอยู่ในนี้ครับแน่หน่อย เค้กน้อย นี่ ลอยนี่เบิดแต่เมื่อคืนนะ ตาว่า มันออกแต่เมื่อคืนแล้วตา ออกเบิดแต่เมื่อคืนแล้วไปร้ายแล้วดินี่ มันแค่เอามันตกนี่ก็ออกบอกร้ายนี่ หาถุงมาใส่ดู
นี่บ่
นี่ ดี ดีดี โอ้นะครับอีปูตัวนี้
นี่ปุด
ใส่ถุงดูล่ะ โอ้นี่นะครับผม
เท่ๆครูเคยไปเป็นหลาย
เออ โอ้นะครับปลาเข็งเนาะ ได้ปลาเข็ง นี่แหละครับโอ้บรรยากาศดีนะครับ ฝนตกท้องไร่ท้องนานะครับผม มันก็คือว่าแล้วครับ ได้คิดว่าบรรยากาศแบบนี้เด้อครับผมอย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปบรรยากาศแบบนี้นะครับผมอีสานบ้านนาเฮามาให้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับ หาอยู่หากินคือบ้านเฮาแหละครับผม ตะกี้ก็โอ้คิดฮอดหลายครับตะกี้งานกรุงเทพนะครับบรรยากาศแบบนี้เนาะ ฝนตกมากครับ สั่งบ่ลืมนะครับเดินหน่อยๆอยู่ไหนคนเฮามันก็คิดฮอดอยู่นั่นแหละครับผม ครับผมเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับผม หาเห็นปลาค่อใหญ่เนาะ จะได้ลุ้นกันครับผม หาไปเรื่อยครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ตาแซ่รอบนะครับผม เกาเรานี่มันจะเป็นปากคอเนาะ มันก็สิมาเรานี่แหละครับเราก็กาวมันสิมา <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับเราใส่รอบเนาะ ควายใหญ่มันอยู่รอนี่บ่เหรอ มันเมียบไอเลียดอยู่นี่นะฮะ เจ้าเห็นด้วยสายตาปลาควายใหญ่ของเขา ถ้าคุณเตี๋ย แน่นวะ เป็นปลาไปนี่กัน อึ๊บ ตาใส่รอบกัน ใส่มึงไหน ปากคอได้เตี๋ย ไปได้เตี๋ยตา ฮะ
ปากควายนี่เลย
นี่นี่ทอ เห็นไหม
เดี๋ยวเบิ่งดูดู
มึงสิซับมึงให้ใส่
พี่ใส่
นั่นบ่โอเคเดี๋ยวซับมึงให้นี่ครับ ตากำลังแปลงทางใส่รอบ เดี๋ยวมีหลุ่นอีกยามรอบไปที่นี่ ถือว่าปลาบืนนี่ตาเรา ใส่รอบรัดไปนะครับผม เดี๋ยวติดตามครับ เอาละครับผม จุดนี้เขาก็ ต้องการ วางรอบดักรอบไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีรุ่นมืออื่นเสานะครับผม เอาเบิ่งกันเนาะ มันมาเลยสาทั้งบุญแล้วครับ เอาจีมาทางนี้ ไปจุดนี้ก็เป็นท่อนะครับนี่ จุดเนี้ยเป็นปากคลองโหนี่ครับขามถนนไป ข้างพุ่นก็เป็นสาใหญ่นะครับ ป่าของเที่ยวห้อมนี่นะครับ เอาสายทางเที่ยวเดี๋ยวดักรอบเลย <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันครับอันนี้ เราไปอ่านดักรอบนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งว่าป่าที่มีบืนอยู่บ่เนาะ ว่าฝนก็ตก ควายลงแล้วนะครับ บ่แห้งนะครับเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆครับผม ไปเบิ่งตายามรอบนะครับ ใส่รอบดักไว้มุมนี้ เบิ่งกันว่าสิเป็นไงนะครับผม มีรุ่นบ่ ผมรู้ว่าตาเป็นแต่มีวะ
มันแห้งเถอะ
ยังว่าแล้ว มันบ่อนบัวบัวอยู่หน้ารอบอยู่ดิ ใส่มาลุ้นกันครับผม
มันแห้งแล้ววะ
ใส่
น้ำมันไหล
โอ้มันออกข้างเราตา
ว่าแล้ว น้ำมันไหลแล้ว
เออ คุณเนาะโอ้ ทำอะไรรัวๆเลยตอนบ่อนอยู่ดิเนี่ยมาหัน น่าจะมีลุ้นอยู่นะ
วายงู
เอาโอ้ งูเขานะครับผม <laughs> ดูนะงู โอ้
เยอะมันไหล
มันมาจากไหนเนาะงูตัวนี้เนาะ งูยังไงตา งูป่าธรรมดาเนาะ
นี่ธรรมดาธรรมดา
โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวดู
งูทั้งป่า
โอ้แล้วตางูน่ะ
เดี๋ยว
ใช่ โอ้โหมีครบทุกเมนูเลย จากงูจากปลา
โอ้ตาย
โอ้ผมควานะครับนี่ โอ
<laughs>
้
เดี๋ยวเอางูออกกัน
เดี๋ยวตา
โอ้มันจะกินปลาอย่าง
มันมาจากไหนดิแม่ โอ้ย
เอียงเลยกบบ่มันกินกบวะน่ะกบ
ใช่ มีกบเตะ
ว่า
มันเอียยังออกมาตา โอ้
กบ
มีทุกรูปแบบนะครับ จากงูจากป่าแห่งนี้เนาะพี่นี่
ปลาเข็ง
ยังยานงูตัวเก่าโอ้ขิงขากตา มันขิงขากมาไข่
เอ็มว่ะ
เออโอ้ย มันชิงลูกงู กูด่า <laughs> โอ้ มันตัวน้อยนี่ตา มันกัดเป็นบ่นี่
เอาไปออก
หนอกก่อนหนอกก่อน โอ้ช่วยสิไปใส่โอ้โอ้โอ้ โอ้ปาดไปปุ๊เออ โอ้ โอ้ปิดปิดปิด
เอาที่ออก
เออนี่ โอ้บควายใหญ่ว่าเลี้ยงมันบ่อนอยู่ตา ไปเคียงเข้าไปใส่บ่ล่ะโอ้อยู่น้ำกันนี่แหละ เออเอา เดี๋ยวจับใส่ถุงเลยตา เอาใส่ถุงปุ๋ยมันเฮา โอ้มันกินขากมากมันเอี่ยว
ใส่ถุงนี้ใส่ถุงนี้ก็ได้ตัว
บ่ เอาสันเทใส่ถุงเลยเตะ
นี่ เอาเสียบไม่ได้เลย
โอ้ นี่นะครับผม เดี๋ยวสิได้เตียงหมองใส่หลอบไว้น้ำมันแห้งนะครับผมมื้อแรกนี่ก้าวสิตกอีกก้าวสิออกอีกนี่เนาะตา
ออกกันแล้ว
โอ้ เอ๊ะพอไหม <laughs> เห็นงูตัวไงเนาะ เอาจะเปิดบอกแต่บัดนี้ นี่ไหนตา
เนี่ย
จับใส่ได้บ่ กำหัวปั๊บ นั่นดี เขาทุ่งให้ว่าได้นะครับผม
โอ้ยแรงมือ
มันออกปองบนเหลวตาเนาะมันถ่วมรอบเนาะ
ไก่มันถ่วมรอบ
โอ้ใส่มีรุ่นกูนี่ดินี่ เฮ้ยบรรยากาศนะครับผม เอาละตา นี่ยังอีก
แบบ
เดี๋ยวไปแล้ว
ยังรถส่ง
ดูละโอ้โห คอนะครับผมกับปลาเค็งเนาะ ถือรอบตาใส่ไว้นะครับผม ขนาดบ่ถ่วมรอบนี่ว่าสิมีรุ่นกูนี่อยู่ เอา บรรยากาศนะครับผมโอ้ทุ่งไร่ทุ่งนา สุดยอดนะ ติดตามเรื่อยๆครับผม เอาละครับผม หลังจากที่ หามาสักพักนะครับผม เบิ่งป่าบืนแล้วยามรอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ พอได้กินนะครับผมมื้อแลงนี้ ก็สิจัดการเมนูแล้วครับผมคือสิแมน น่าจะปนนะครับ <laughs> ผลงานนะครับผม พอได้กินเนาะ ครับ นะครับ ปลาเข็งนะครับเนาะปลาเข็งปลาคอเนาะ เดี๋ยวหัว คอถือรอบนะครับอย่ามองหันเนาะ นี่ครับปลาคอเนาะ ครับส่วนหลายก็เป็นปลาเข็งนะครับผม พอได้อยู่ได้กินนะครับ ฝนตกมามันบืนหนีเบิดนะครับ ป่าในสาเจ้าของนี่แหละครับแต่ว่ามัน หากบ่ได้เลี้ยงหรอกครับมันมาอยู่เองเนาะอุตสาไว้ มันถดผ้ากันบืนมากนี่แหละครับคือมันบืนออกกันละ ทางกันมากก็ได้นะครับ มาลัดเอาย่ามฝนตกนะครับผม เอาละครับ ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะ อีสานบ้านนาเฮานะครับการหาอยู่หากินครับ มันก็มีมือหมานมือบอเป็นธรรมดานะครับผม มื้อนี้ก็พอได้กินเนาะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม